ปัจจุบัน ปัญหาที่มีความสำคัญต่อคุณภาพข้าว คือผลผลิตข้าวที่เก็บเกี่ยว และอยู่ระหว่างการแปรรูป จะมีปัญหาด้านความชื้น และถูกแมลงทำลายเมล็ดข้าว โดยเฉพาะการเข้าทำลายของแมลงศัตรูข้าวสาร เช่นด้วงงวงข้าว มอดหัวป้อม ผีเสื้อข้าวสาร มอดแป้ง แมลงวันผลไม้ ซึ่งแมลงเหล่านี้จะเข้าไปกัดกินเมล็ด ทำให้เมล็ดข้าวแตกเสียหาย เกิดความชื้น มีเชื้อรา ส่งผลต่อคุณภาพของเมล็ดข้าว โดยปัจจุบันการกำจัดและควบคุมแมลงข้าวสาร จะทำโดยวิธีรมยาฆ่าแมลง ซึ่งเป็นที่นิยมใช้ในข้าวบรรจุกระสอบ ข้าวบรรจุถุง หรือรมในโรงเก็บ ซึ่งวิธีนี้จะใช้เวลาในการรมนาน ทำให้ข้าวปนเปื้อนสารเคมีโดยตรง ซึ่งอาจเป็นอันตรายต่อผู้บริโภค ซึ่งการใช้สารเคมีดังกล่าวกำลังจะถูกยกเลิกในอนาคต นอกจากนั้นจะใช้วิธีอื่นๆ เช่น การลดความชื้นในเมล็ด การควบคุมโดยใช้อุณหภูมิ การใช้ภาชนะบรรจุต่างๆ เป็นต้น ดังนั้นเพื่อยกระดับคุณภาพผลผลิตและการเก็บรักษาคุณภาพข้าว กระทรวงวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีจึงร่วมกับอุทยานวิทยาศาสตร์ภาคเหนือ โดยมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ ศึกษาและวิจัย วิธีการลดความชื้นและกำจัดแมลงในข้าวด้วยวิธีใหม่ โดยไม่ใช้สารเคมี โดยประยุกต์ใช้คลื่นความถี่วิทยุ หรือเทคโนโลยี Radio Frequency Heating ซึ่งเป็นคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าที่มีความยาวคลื่นมาก และมีความถี่สูง จึงสามารถแทรกผ่านเข้ามาในชั้นของโมเลกุลภายในได้เร็ว ทำให้เกิดความร้อนสูงในระยะเวลาอันสั้น ทำให้สามารถลดความชื้นของข้าวได้ดี อีกทั้งฆ่าแมลงและไข่แมลง ซึ่งยากจะกำจัดด้วยวิธีอื่นได้ด้วย ซึ่งวิธีการนี้ใช้ได้ทั้งข้าวโพดและถั่ว จากความสำเร็จของเทคโนโลยี Radio Frequency Heating ดังนั้นเพื่อให้เกิดการส่งเสริมการพัฒนาเทคโนโลยีภายในประเทศ และถูกนำไปใช้แพร่หลายในเชิงพาณิชย์ การสร้างโรงงานต้นแบบเพื่อพัฒนาเทคโนโลยีการอบแห้งและกำจัดแมลงด้วยคลื่นวิทยุ จึงเป็นอีกทางเลือกหนึ่งที่จะช่วยแก้ปัญหาและยกระดับการผลิตข้าวของประเทศไทย กระทรวงวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี จึงร่วมกับอุทยานวิทยาศาสตร์ภาคเหนือ โดยมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ ดำเนินการโครงการโรงงานต้นแบบการลดความชื้นและกำจัดแมลงในข้าว ด้วยเทคโนโลยีการให้ความร้อนด้วยคลื่นวิทยุ ภายใต้การดำเนินงานของอุทยานวิทยาศาสตร์ภาคเหนือ เพื่อให้ผู้ประกอบการข้าวในภาคเหนือได้ใช้ประโยชน์จากโรงงานต้นแบบในการทดสอบกระบวนการคงคุณภาพ และยืดอายุการเก็บรักษาเมล็ดข้าว โดยใช้เทคโนโลยี Radio Frequency Heating โดยในอนาคตมีเป้าหมายที่จะขยายผลการใช้เทคโนโลยีดังกล่าว ไปสู่ผู้ประกอบการในพื้นที่ต่างๆ รวมถึงให้ผู้ประกอบการสามารถนำไปขยายผลสู่ระดับอุตสาหกรรมได้ต่อไป ทั้งนี้การตั้งโรงงานต้นแบบจะสามารถพัฒนาเทคโนโลยีดังกล่าวไปสู่ระดับอุตสาหกรรมในประเทศได้ ส่งเสริมให้เกิดการพัฒนาเทคโนโลยีและการวิจัยต่างๆที่เกี่ยวข้องได้ ยกระดับและก้าวไปอีกขั้นของการพัฒนาคุณภาพข้าวไทยให้มีคุณภาพมากยิ่งขึ้นในตลาดข้าวโลก